ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ ครับสมบัตินะครับ เชิงพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ในหัวข้อนี้นักเรียนก็จะได้ศึกษาถึงสมบัติของจำนวนเชิงซ้อน กับตัวดำเนินการ การบวกการคูณซึ่งเรียกว่าสมบัติเชิงพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เรามาดู สมบัติเชิงพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ กำหนดให้ ซี หนึ่ง เท่ากับ A บวก บี ไอ ซี สอง เท่ากับ C บวก ดี ไอ เมื่อ A B C และ D เป็นจำนวนจริงกล่าวได้ว่า ข้อที่หนึ่งครับ ซี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง หรือ A บวก บี ไอ เท่ากับ C บวก ดี ไอ ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D นะครับสองตัวนี้ต้องเท่ากันนะครับ ข้อที่สองครับ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง เท่ากับ A บวก บี ไอ บวกกับ C บวก ดี ไอ เท่ากับ A บวก C บวกกับ B บวก D วงเล็บนะครับแล้วก็คูณกับ I นะครับ หรือเขียน ผลบวกของจำนวนเชิงซ้อนในรูปของคู่อันดับ จะได้เป็น A บวก C และ B บวก D นะครับ ข้อที่สามครับการคูณจำนวนเชิงซ้อน กับค่าคงตัว K คูณกับ ซี ไอ อ่า ซี หนึ่ง นะครับแล้วก็เท่ากับ K วงเล็บ A บวก บี ไอ เท่ากับ เค เอ บวก เค บี ไอ เมื่อ K เป็นค่าคงตัวครับ หรือเขียนในรูปของ คู่อันดับนะครับก็จะได้เป็น เค เอ กับ B เค บี นะครับ ข้อที่สี่ครับการคูณจำนวนเชิงซ้อน กับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ซี หนึ่ง คูณกับ ซี สอง ก็จะเท่ากับ วงเล็บ A บวก บี ไอ คูณกับวงเล็บ B C บวก บี ไอ นะครับ หรือก็จะเท่ากับ เอ ซี บวกกับ เอ ดี ไอ บวกกับ บี ซี ไอ บวกกับ D บี ดี ไอ ยกกำลังสองนะครับ นะ อันนี้ถ้าเราทำก็จะเป็นหน้าคูณหน้าหลังคูณหลังใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะครับก็ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ครับเมื่อดึงตัวร่วมออกมานะครับ ก็จะได้เป็นวงเล็บ เอ ซี ลบ บี ดี บวกกับ เอ ดี บวกกับ บี ซี แล้วก็ I ครับ หรือเขียนในรูป คู่อันดับก็จะได้เป็น เอ ซี เท่ากับ บี ดี และ เอ ดี เท่ากับ บี ซี นั่นเองครับ นี่คือสมบัติเชิงพีชคณิตนะครับสำหรับการเรียนวันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างแล้วก็พานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ